สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับมาพบกับโฟกัสสมาร์ทคาร์นะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่1คันนะครับผมเป็นนิสสันนาวาร่า NP 300นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2014 นะครับได้เป็น 4 ประตู ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมว่าคันนี้จะมีออปชั่นหรือว่าได้ของแต่งอะไรไปบ้างนะครับมาดูกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะเป็นชุด ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมีระบบไฟ daylight ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับผมเรามาเปิดราคากันที่ 419,000 บาทนะครับผม 419,000 บาทนะครับวันนี้คุณลูกค้าจะได้เป็นตัว 2.5 VL นะครับผม กระจังหน้าสวยๆนะครับเรื่องไฟก็รีวิวไปแล้ว <laughs> แล้วก็มาดูเรื่องล้อแม็กนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ของ นาวาร่าเลยนะครับผมตรงรุ่นนะครับแต่ว่าเรื่องยางนะครับผมเราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ยกสูงแท้นะครับผมก็คือระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยของนาวาร่าก็ตามที่เราเคยได้รีวิวไปบ้างแล้วนะครับ มันจะความสูงพอๆกัน นะครับแต่ว่าตัวสูงก็คือจะได้เป็นโป่งล้อมานิดนึงนะครับผมด้านข้างนะครับจะเป็นกระจกโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ รุ่นนี้ตัวท็อปนะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกที่ประตูทั้ง2ด้านนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับวันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานเลยนะครับผมเป็น VGS Turbo นะครับ 2.5 DDTI บันไดข้างแล้วก็คิ้วกันศาสตร์แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นแหลกหลังคาด้านบนนะครับ ที่ทางศูนย์เขาได้ให้มานะครับผม มาดูกันต่อนะครับ
มีโครเมียมหมดเลยใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นโครเมียมรอบคันเลยแล้วก็จะได้เป็นที่ข้อมือเปิดก็ตรงรุ่นของนาวาร่านะครับผม
ได้ 4ประตูด้วยมาในราคา 419,000 บาทสุดคุ้มเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะครับไม่เอาอะไรเลยเอาส่วนลดอย่างเดียวนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผม รับส่วนลดอีก 30,000 บาทนะครับมันจะเหลืออยู่เพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากๆเลยนะ ได้4ประตู 300,000 กว่าบาทนะครับ ที่ไหนไม่มีที่เรามีนะจ๊ะ
สีทางด้านนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
สีก็ได้ค่อนข้างเดิมนะครับผมได้ค่อนข้างเดิมเลยทีเดียวนะครับผมที่เราก็แต่ถ้ารถบางคันนะครับผมหรือว่าบางจุดมันก็อาจจะมีบ้างนะครับที่ว่าเก็บสีเก็บรอยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักๆอย่างแน่นอนนะครับ
โหรถมือสองได้สภาพแบบนี้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ
ใช่ครับผม โอเคมาดูกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นโป่งล้อนะครับวันนี้ก็ส่วนนี้คือจะเป็นสติกเกอร์ที่ว่าตอนศูนย์ป้ายแดงเขาแปะเอาไว้นะครับก็เหมือนเดิมถ้ามีการเก็บสีนะครับรับรองว่า ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผม
ใช่ค่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คกันใกล้ๆนี่ของเดิมหมดเลยนะคะ ของเราไม่ได้รีวิวราคาอย่างเดียว ไม่ได้แจ้งโปรเสนอโปรอย่างเดียว คือรีวิวสภาพให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ครับผมคือเน้นสภาพเป็นหลักดีกว่านะครับผมให้คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ได้เปรียบเทียบระหว่างเรื่องราคากับสภาพรถของเรานะครับว่ามันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ บางท่านบอกว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยมันจะสั้นกว่าแบรนด์หลักจริงไหมคะ
ผมว่ามันก็พอๆกันนะ จริงๆความยาวก็พอกันนะ มันก็พอๆกันทุกรุ่นแหละเพราะว่าเขา จะมีมาตรฐานการผลิตมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างเวลาแบบ ไปสอบแบบขี่ไปอะไรเงี้ยนะครับผมซองในการถอยเข้าถอยออกมันก็เท่ากัน
เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ครับผมเพราะนั้นมันก็พอๆกันนั่นแหละนะครับบางทีเราอาจ จะแบบ เห็นแบรนด์หลัก เยอะจนเกินไป
ใช่ค่ะ
นะครับ มันก็พอๆกันนั่นแหละครับผม
ด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างคะ
ด้านหลังก็เดิมสวยเลยนะครับผมมีกันชนท้ายให้นะครับแล้วก็พวกโลโก้เป็นโครเมียมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีกล้อง ถอยหลังนะครับให้
เขาไม่ได้ให้เป็นสติกเกอร์นะคะ
เป็นโลโก้เลยนะครับผมเป็นโลโก้โครเมียมเลยที่ให้มานะครับแล้วก็ที่ฝาท้ายก็มีเป็นกุญแจล็อกได้ด้วยนี่คลาสสิก นะครับ
มีกล้องหลังให้พร้อมเลย
แล้วก็ตรงนี้นะครับผมดีไซน์เขาจะยื่นออกมานะครับตรงนี้ก็เวลาแบบ ผมไม่แน่ใจนะว่าท่านอื่นจะใช้ประโยชน์อย่างไรแต่ส่วนตัวคือแบบเวลาเรายืนเล่นโทรศัพท์เงี้ยเนี่ย เท้าสบายเลยถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็จะ
สบาย
แคบๆนิดนึงนะครับ
สีสวยด้วยนะคะ
ได้ค่อนข้างเดิมเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นตัว VL นะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับก็จะมีเป็นสติกเกอร์ของเขาตรงรุ่นเลยนะครับ
ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะคันนี้
ทีนี้ผ่อนเริ่มต้นก็ถ้าสมมติรับส่วนลดไปอะไรไปก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ
ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยขัดเดี๋ยวก็หายนะคะ
มีบ้างนะครับผมมีบ้างนะครับ
มีบ้าง
โอเคมาดูกันต่อนะครับผม ที่เหลือก็เนี่ยด้านนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นรอยสติกเกอร์แตกๆเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นสติกเกอร์นะจากศูนย์เลย นะครับรถทุกคันเขาก็จะแปะมาให้ถ้าสมมติมีการเก็บสีเก็บอะไรเราก็จะสังเกตได้ง่ายชัดเจนนะครับ
ท่อยังเงาอยู่เลยนะคะ
มาเดี๋ยวดูภายในกันบ้าง VL ก็จะเป็นงานหนังนะครับที่ ดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับ จะมีช่องวางแก้วช่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ กล้าให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนาวาร่าจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับเป็นรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้ที่ว่าให้แอร์หลังมานะครับ แล้วก็มีหลังๆก็จะเป็นในส่วนด้านแบรนด์หลักที่ว่ามาดีไซน์ให้มีช่องแอร์ด้านหลัง ส่วนเรื่องเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับ
เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณฟุก
เครื่องยนต์ก็ดีนะครับผมมันก็อึดพอตัวเหมือนกันนะครับเรื่องระบบส่งกำลังเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะดีกว่า เหมือนแบรนด์ โตโยต้าแบรนด์มิตซูพวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็มาแบรนด์นิสสันมันก็กำลัง เครื่องเดิมๆก็จะดีนะครับ
อ๋อมีที่รองแก้วให้ด้วยนะคะแล้วก็ผ้ายางปูพื้นด้านหลังเนี่ยก็มีแถมให้จากทางร้าน
ของเดิมไม่มีมาให้นะครับทางเราก็แถมให้เรียบร้อย
รถสวยผ่อนถูกได้4ประตูโอ้โหคุ้ม
ใช่ครับสุดคุ้มนะครับคุณลูกค้า ด้านนี้ก็จะเป็นชุด ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับส่วนแผ่นเพจจะอยู่ตรงซอกประตูด้านฝั่ง คนขับนะครับของแบรนด์นิสสัน โอเคครับผมแล้วก็เรื่องเบาะนะครับเบาะด้านฝั่งคนขับนะครับผมจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเนี่ยตัวท็อปสุดเลย
เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าใช้งานได้จริง
แค่นี้เองแค่นี้เองนะครับ นี่ก็ปรับเอน นะครับพวกนี้
อ๋อเอนด้านหลัง
ใช่ครับผม
คู่หน้าหรือว่าแค่ฝั่งคนขับคะ
เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับผม
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับว่าจะได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันหรือเปล่านี่ให้ลูกค้าได้ลุ้นกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้เบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ดูแลรักษาง่ายปุ่มสตาร์ทไหมคะ
ได้ปุ่มสตาร์ทนะครับผมกุญแจได้ดอกรีโมทมาครบนะครับ2ลูกครบเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดฝาถัง นะครับแล้วก็ปรับแสงสว่างเรือนไมล์แล้วก็พวก ปรับเซตอะไรต่างๆนะครับ
บางท่านหาปุ่มสตาร์ทนะคะอยู่ทางด้านนู้นเนาะ
นี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่มได้เลยรอแป๊บหนึ่ง
<laughs>
นะครับ แค่นี้เอง
โอ้คอนโซลตรงนี้แบบใหม่มากคุณฟุก
ใช่ครับเนี่ยใหม่ทุกซอกเลยนะเนี่ยเราให้ดูตรงซอกตรงนั้นเนี่ยครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 120,000 กว่าโลนะครับเลขไมล์ 127,000 กว่าโลนะครับวันนี้ก็เตือนก็คือน้ำมันจะหมดแล้ว
บอกหมดเลยเนาะ
นะครับ
พวงมาลัยค่ะ
ดี พวงมาลัยก็จะมีเป็นระบบ multifunction นะครับอันนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับผม ก็ลองไปปรับเซตอะไรกันดูได้เลยนะครับ นี่ multifunction นะครับโลโก้เงาๆนะครับผม เดี๋ยวดูด้านนี้ไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีวิวกันต่อ รถสวยสภาพดีไมล์น้อย นะครับรถปี 2014 นะครับคุณลูกค้า ย้ำนะครับว่ารถปี 2014 แต่ว่าเลขไมล์แค่ 120,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลยแหละ นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ
เบาะไฟฟ้าจะมีแค่ด้านคนขับด้านเดียวนะคะ
ให้คุณลูกค้าได้ดูฝั่งนู้นกันว่าได้เบาะไฟฟ้าหรือเปล่า อ๋อด้านนี้ก็คือปรับ manual นะครับผมแต่ว่าก็คือได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ที่นั่งด้านข้างเรื่องเบาะไฟฟ้าก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราแบบไม่ได้มาขับรถอยู่แต่ถ้า เราเป็นคนขับอย่างเงี้ยเบาะไฟฟ้าถามว่ามันดีไหมข้อดีมันเยอะนะครับผมก็คือเราสามารถแบบปรับ ทีละนิดทีละนิดได้เลยนะครับแต่ถ้าแบบมันลากมาอะไรอยู่เงี้ยบางทีมันปื๊ดมันอาจจะเลยแล้วก็เรากำลังขับรถอยู่มันก็อาจจะเกิดความอันตรายได้นะครับ
นี่คู่หน้าก็มีแถมให้นะคะสำหรับถ้ายางรองเท้าเนาะ
ก็มีให้เรียบร้อยนะครับทั้ง4แผ่นด้วยกันเดี๋ยวมาดูคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าก็เดิมๆเลยนะครับแทบไม่มีร่องรอยเลยก็ว่าได้นะครับผม มีเกะใส่ของอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ช่องตรงกลางอันนี้หลบก่อนช่องกลางก็มีช่องชาร์จไฟนะครับผมแต่ว่าเขาจะไม่มีเก๊ะบนนะนาวาร่าเนี่ยเขาจะให้เป็นหลุมเป็นวางของอาจจะวางพระตั้งพระอะไรได้เลย นะครับ
ส่วนด้านหน้าผ่านนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ สมุดพวกคู่มืออะไรต่างๆนะครับอยู่ครบอยู่ในเก๊ะทุกอย่างนะครับ
นี่สมุดคู่มือสมุดการรับประกันครบนะคะของนิสสัน
ที่เหลือก็เป็นเอกสารอะไรพวกนี้
มีให้ครบเลยใช่ค่ะ
นะครับ
จอค่ะ
จอนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะเปลี่ยนมาให้นะครับอันนี้เป็นจอ Android นะครับเนี่ย จอ Android
มีฟังก์ชันอะไรบ้างคะโทรศัพท์นำทาง
ใช่ครับผมเนี่ยเล่นเหมือนแบบ ก็คือเป็นจอ Android นะครับคุณลูกค้าไม่รู้จะอธิบายยังไงก็คือมันก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับมี Play Store มี YouTube อะไรต่างๆมีครบเลยนะครับ
Google นะคะโทรศัพท์บลูทูธมีหมด
ใช่ครับผม
เหมือน iPad ย่อมๆนี่แหละ
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยว เปลี่ยนจอมาแล้วเขาก็ยังเชื่อมต่อกล้องปกตินะครับนี่
โอ้โห
เชื่อมต่อกล้องปกตินะครับ
จอใหม่นะคะสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะเหมื้อนลูกค้าเนี่ยได้กำไรไปแล้วหนึ่ง
ใช่แล ว ก็คือติดฟิล์มกันรอยมาให้
ใช่
เนี่ย สามารถปรับแยกอุณหภูมิทั้งสองด้านได้นะครับก็จะมีแยกชัดเจนนี่เลยนะครับก็ปรับแมนนวลเองได้เลย นี่ก็เป็นพวก AC พวกเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟนะครับผมช่องชาร์จไฟให้เยอะมากแล้วก็เสียบสาย AUX นะครับผมหรือเสียบ USB ได้เลยนะครับส่วนเรื่องระบบเกียร์นะครับผมด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นงานหุ้มหนังนะครับแล้วก็จะเป็น เกียร์6 speed นะครับเกียร์ถอยก็คือกดต้องกดนะครับเนี่ยมันจะมีล็อกกดปุ๊บแล้วค่อยโยกมา มันจะข้ามล็อกแต่ถ้าเราไม่กดนะครับมันก็จะเข้าได้แค่ล็อกเดียว นะครับผม ช่องกลางนี้เราเอาของมารีวิวไว้ดูนะครับเนี่ยก็วางของได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ในเก๊ะก็จะมีช่องชาร์จไฟอีกช่องหนึ่ง ให้มาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ผ้าหลังคาด้านบนนะครับฝ้าเพดานก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับรถปี14ก็เกือบ10 ปีแล้วนะครับผมเกือบ10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีกระจกสองหน้าทั้งสองด้านนะครับเวลาเปิดก็จะมีไฟติดนะครับผมสองด้านเหมือนกัน นะครับ
คือรีวิวแทนลูกค้าต่างจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ครับผมเวลาแบบอยู่ไกลๆแล้วก็มาดูคลิปรีวิวก็อาจจะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ด้านในกว้างแล้วก็แอร์เย็นมากตอนนี้เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เนี่ย <laughs> ตากแอร์แป๊บเดียวเองนะครับผมอ่ะโอเคก็ภายในก็คงมีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไป รับชมเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับผม
ได้เลยนะคะเดี๋ยวขอสคบให้ลูกค้าดู
<laughs> ลืม
เผื่อว่าคุณนุ๊กไปเปิดนะคะ
<laughs> ลืม
นิสสันนาวาร่าราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ 419,000 บาทราคาตรงนะคะกับใบเลทของเรารถปี 2014 เลขไมล์ 127,000 โลเท่านั้นเองนะคะจดทะเบียนใช้งาน วันที่ 25 มีนา 59 เนาะนี่เครื่องยนต์ดีเซลไม่มีติดแก๊สนะคะคันนี้ เลขตัวถัง ในสคบและสำเนาต้องตรงกันนะคะส่วนเรื่องการตรวจเช็คสภาพจะเป็นทางด้านของ
อ่า
KRsmartCar ตรวจสอบให้ ทั้งหมดนะคะหลายรายการมากเลยนี่แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือสำเนารถ ปี 2014 นะคะนี่จดทะเบียน
จดมีนาปี59นะครับ
ใช่ค่ะเป็นรถเจ้าของเดียวมาเลยมีเจ้าของใช้งานนะคะ นี่ต้องปิดไว้ก่อนขออนุญาตรถเจ้าของเดียวรถประวัติดี คันนี้รถประวัติ ไม่เสียเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับแต่ว่าตามที่แจ้งเลยเครื่องยนต์เราจะยังไม่ลงน้ำยานะครับใช้คุณลูกค้าได้แบบ เวลาล้างมาแล้วมันจะมีคราบน้ำมันหรือว่า รอยตรงไหนหรือเปล่านะครับเราก็จะให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนถ้า บางทีล้างยังไม่ทันเกลี้ยงหรอกนะครับถ้าเราสาดน้ำยามันก็จะดูเงามันก็จะเหมือนใหม่นะครับแต่ว่าเราจะให้ดูแบบสภาพดิบๆไปก่อนนะครับผม ก็โอเคนะสภาพห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ
ตัวท็อป 419,000 บาท อันนี้ก็ร่องรอยการใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหานะคะตรงนี้พลาสติกเฉยๆ
ใช่ครับผม อันนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มันจะกดทับกับลูกยางด้านบนอยู่นะครับมันจะเป็นรอยขูดขีดอย่างเงี้ยแหละนะครับผม ปกติ
ผ่อนเริ่มต้น
นะครับ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองซื้อเงินผ่อนมีส่วนลดให้ถึง 30,000 บาทนะคะหรือเลือกเป็นขับฟรีสูงสุด
ใช่แล้ว
3 เดือนหรือจะ ใช้บริการนะคะส่งรถทั่วไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โหน็อต เงานะ
เลี่ยมเลยนะครับคันนี้แล้วก็น็อตแก้มน็อตฝานี้ก็ที่เห็นนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะครับด้านหน้าแสดงว่ายังไม่มีรอยเคลมนะครับ
ดีเลยแหละ ค่ะ รับประกันกี่ปีคะคันนี้
จะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นะครับผมทุกๆจุดนะครับมีรับประกันให้ตามที่ ระยะบริษัทเรากำหนดเลยนะครับ
คันนี้จุกๆไปเลยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ที่1ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะรับประกันแบตเตอรี่ให้ที่3เดือนแล้วก็ช่วงล่างนะคะมีรับประกันให้เช่นเดียวกัน
พวก ช่วงล่างเรารับประกันยันยางเลยนะครับยางเราก็รับประกันนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ทั้งที่เราเปลี่ยนให้แล้วนะ
ใช่ครับผมขนาดเราเปลี่ยนของใหม่ให้เราก็มีรับประกันนะเพราะว่าถ้าสมมติขับไปแล้วในระยะที่รับประกันนะครับมันเกิด มันบวมหรือว่ามันฉีกมันอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็มีรับประกันแต่ถ้านอกจากว่าลูกค้าขับไปเหยียบตะปูรั่วอย่างเงี้ยเราไม่ได้รับประกันนะครับนั่นเราไม่ได้รับประกัน
อันนั้นจะเป็นการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ
ครับแต่ถ้าแบบยางมันบวมอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องเอาเข้ามาเคลมเพราะว่าเราก็ต้องส่งไปเคลมที่เราสั่งมาสต็อกไว้นะครับ
ใช่ค่ะมีรับประกันแม้กระทั่งไฟส่องสว่างทุกดวงก็มีรับประกันให้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือแบบบางทีไฟในหัวเก๋งหรือว่าไฟท้ายไฟเลี้ยวหลอดไม่ต้องละ5 บาท10 บาทนะครับผมจริงๆก็เอาเข้ามาเปลี่ยนได้เลยถ้าอยู่ในระยะรับประกันนะครับฟรีทั้งค่าอะไหล่แล้วก็ค่าแรง นะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Navara NP 300คันนี้นะครับผมสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar ครับผมก็มีเบอร์ติดต่อหรือว่าช่องทางลิงก์ไลน์แอดอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ